อ้าว โลกหัวแถวแล้วอะไรมีอะไร อะไร พร้อมแล้วทำไง เงียบพร้อมแล้วเงียบ เงียบไม่มีเสียง เงียบให้สนิท ดูดีๆบางคนนะอ้าปาก พร้อมที่จะพูดอยู่เนี่ยเร็วๆบน หมดแถวตรง จัดแถว ไม่พูดนะครับ ไอตัว อีกดูทำไมไอ้นี่ ชอบกรณี อนุบาล ได้ มาเอาผมเอาไปเอามา เอาเธอ ทำไว้ไม่มีอะไรหรอก ทำความพอกับเรา โบราณ เรามาเอง อนุบาลแขนแนบลำตัว ด้านนี้ กากหายหมด ประจำ ม.3
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้า นักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะอาดัง ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะเป็นคนดีเสียอาดัง ข้อ 1 มารยาทดี ข้อ 2 มีความรับผิดชอบ ข้อ 3 ตรงต่อเวลา ข้อ 4 รักษาสิ่งแวดล้อม ข้อ 5 มีความภาคภูมิใจ รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ วันนี้ขอพูดเห็นมากครับ หนึ่ง ว การมาเรียนของนักเรียน ครับ การมาเรียน ครับในระดับอนุบาลจนถึงป.4 ครับ พอถึงป.4 พวกนี้เขาจะไม่มีการหลุดเรียนเลยครับ ครับมาตอนเช้าปกติของเขาก็จะเรียนจนถึงตอนบ่ายจนถึงตอนเย็นจนถึงตีระฆังนะครับ เขาจะเรียนเป็นปกติ ครับน้องในส่วนนี้แต่โตขึ้นมาในระดับป.5 จนถึงมัธยม ครับพวกนี้เริ่มตกเรียน ครับ เริ่มตกเรียน มาแล้วก็เป็นไงตอนเช้ามาก็มาสาย พอไม่มีครูสอน หรือว่าไม่มีกิจกรรมให้ทำเธอก็เป็นไง ได้กระเป๋าแล้วก็พายแล้วก็ตะเลงตะลอนอยู่นั่นแหละนะครับ หาที่สิงสถิตไม่ได้ ครับต้องลอยเคว้งคว้าง อยู่ในโรงเรียนไม่ได้นะครับ อยากทำกิจกรรมอื่นมากกว่าอยู่ในโรงเรียน ครับโดยเฉพาะมัธยม ทำไมเลยฟังไอ้ก่อน ฟังตอนนี้ ครับ ยกตัวอย่างอยู่หน้าแถวนี่แหละ ถ้าไม่เรียนแล้วเป็นไง หนีเรียนนะครับถึงแม้คาบเรียนมีครูสอนแต่ไม่เข้า นะครับ เป็นสิ่งที่น่าดีใจไหมอย่างนั้น ไม่นะครับ แสดงว่าเธอไม่มีอะไรครับ ไม่มีความรับผิดชอบ ครับ จะมีเตียรัน5ข้อนี่ข้อที่เธอไม่มีความรับผิดชอบนี่เวลาหนีเรียนก็อยู่ในข้อของความรับผิดชอบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ตรงต่อเวลา ใช้ไม่ได้นะครับตรงนี้ อย่าให้เห็น แล้วก็กลับก่อนเวลาก็รวมอยู่ในนั้นด้วย ครับ เวลาที่อยู่ในความดูแลของครูตั้งแต่8 โมง ตั้งแต่เริ่มตีระฆังจนถึงตอนเย็นจนถึงตีระฆังเลิกนั่นแหละเป็นความรับผิดชอบของครูที่ต้องดูแลเธอ ไม่ใช่เธอคิดว่าเธอโตแล้ว ครับที่จะออกจากนอกสถานที่โรงเรียนไปน่ะไปเดินอยู่ในที่ที่มันเห็นนะครับ เกาะเห็น ไม่ได้กว้างมากมายมีที่ไปมากมายนะครับ นอกจากโต๊ะโต๊ะ ครูโน่น นะครับ บางคนไม่หลบไปดูทีวีบ้านไหนเปิดทีวีก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ คุยอะไรกัน ใครคุยเดี๋ยวโดนตีปาก แม่มาอยู่ ครับ บ้านใครเปิดทีวีแล้วก็นั่งแล้วตูดมันงอกรากออกมายึดกับพื้นบ้านเขาแน่เนี่ย พื้นบ้านแล้วไม่ได้ไปแล้วขยับเดินแล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังสนุกนะครับไปไหนไม่ได้แล้วอยู่ตรงนั้นนะครับ รู้จักเวลานะครับรู้จักต่อเวลา รู้จักจะกลับก็กลับ มีนิสัยของพวกเธอนะครับ มีอะไรทำเดินไปเดินมาเขไปเขมาขนาดครูสอนอยู่เมื่อวานครับในคาบโฮมรูมป.2 มาหรือยัง จ้อยกับไอดียืนเฉยอยู่ที่ศาลา ครับครูเขา อบรม อยู่ในห้องคาบโฮมรูมยืนเฉยจนครูไปพักก็ยังไม่เข้า เพราะความมาสาย ครับ ไม่มีความรับผิดชอบพอไม่มีความรับผิดชอบมันก็ติดเป็นนิสัย พอติดเป็นนิสัยก็เอานิสัยนั้นมาใช้ มันก็ได้ทุกอย่างความรักเกิดความอะไร สบาย ครับ เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะครับวิชาศาสนาใช้ไม่ได้นะครับนะครับเรื่องตรงต่อเวลาเรื่องความรับผิดชอบอย่างนี้ตระหนักไว้ดี ครับ ถ้าเธอไม่ทำงานเพราะว่าบางคนมันทำเพื่อนทำแต่บางคนไม่ทำพอไม่ทำแล้วเป็นไง ไปนั่งพูดมากไปนั่งพูดจนเพื่อนรำคาญไปนั่งแล้วพูดที่ไม่รู้จะทำที่ตัวเองมีงานอยู่นะครับแต่ไม่ทำ มันใช้ไม่ได้ นะครับมันมีบางส่วนนะครับมันไม่ใช่รวมทุกคนมันมีบางส่วน ใครจะให้มี ป.5 ก็เหมือนกันพวกที่ชอบลง แต่ไม่ได้ตีระฆังตอนเย็นจะให้ดูซะก่อน ครับ มีกี่คน ตีได้หัวเลย ตีได้เลยว่าใครเป็นใครแถวเดี๋ยว การกอดคอกันแถวทั้งวัน กอดคอกันแล้วฟาดแถวทั้งวันเลย ใช่ไหม ต้องตีลายคนเลยกอดคอไว้กอดคอไว้แล้วฟาดเลยทีเดียว เนาะ กอดคอกันแถวเดี๋ยวจัดให้ ครับสำหรับเรื่องวันนี้ก็มีแค่นี้เรื่องเดียว ความรับผิดชอบ ครับแล้วก็ยังมีบางส่วนมาสาย ครับตอนเช้าเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นหรอกว่าเวลายังไง เวลามันเดินเร็วหมดแล้วนะครับ ช่วงเวลาเป็นยาวสั้น ยาว ว่าพระอาทิตย์มันเป็นไง โค้งลงมาทาง โค้งมาทางตะวันอ้อมข้าวข้างล่างเขียนบอกตรงเขาโค้งข้าวใช่ไหมตะวันอ้อมข้าวก็โค้งเข้ามาทางข้าว แล้วเวลานั้นเนี่ยพระอาทิตย์ดวงใหญ่ สั้น สั้นสั้น ตาม บางคนยังนอนนั้นแต่ ไม่รู้จักเกินพอจะเช้าผ่านไปแล้วเป็นไง ปวดตัวเข้านอนโค้งเลยครับ นั่งเรียกครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ทำเวลา นะ เอาวันนี้มีแค่นี้ ใครมาสายเชิญ เดี๋ยว เรียกตัวอะไร ฟังนะครับ วันนี้นะครับเมื่อวันก่อนครูขอประกาศซื้อขวดไว้ใช่ไหม5 ขวดต่อ1 บาท ใช่ไหม วันนี้นะครับเพิ่มราคาขึ้น เหลือ3 ขวดนะครับต่อ1 บาท นะครับ3 ขวดนะครับต่อ1 บาทนะใกล้เคียงใกล้บ้านนะ จะรับซื้อของทุกคน นะครับ จะรับซื้อของทุกคนนะครับคนที่เก็บขวดนะครับ รับซื้อใน5 โมงเย็นถึง6 โมงนะครับที่บ้านครู ครับ3 ขวดนะครับต่อ1 บาทและรับซื้อทุกคนนะครับไม่ว่าผู้ปกครองไม่ว่าใครนะครับรับซื้อหมด นะ ถ้าเดินเจอขวดนะครับเก็บไปเลย3 ขวดบาทนะครับ6 นะครับนอกเหนือจากนั้นไม่ซื้อ เข้าใจนะครับ เข้าใจยัง เข้าใจครับคนที่มาสาย คนที่มาปกติ เราโอเคตามปกติ ไม่ต้องคุยนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ ไปทำความสะอาดบริเวณนี้มัธยมเขามีประชุมใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็ไปส่งนักเรียนนะครับ ไม่ได้ โรงเรียนใครป.5 ลงเลยป.5 เดี๋ยวมาด้วยนะดีนะ มาด้วย
พนมมือสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมนัมมัสสามิ สัมมาสัมพุทโธ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้า นักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะอาดัง ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนเป็นคนดีสีอาดัง ข้อ 1มารยาทดี ข้อ 2มีความรับผิดชอบ ข้อ 3ตรงต่อเวลา ข้อ 4รักษาสิ่งแวดล้อม ข้อ 5มีความภาคภูมิใจ และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น สงบนิ่ง1 นาที
นิ่งทำไง
เรื่องที่จะพูด เรื่อง อย่างน้อยนะครับสังเกตว่าตอนนี้ผมยาวเยอะนะนักเรียนโรงเรียนเราเนี่ย ไม่ดีไปเรื่องที่สอง นะครับเรื่องการพูดคุยพวกเรานะครับ พวกเราต้องใช้เสียงดังในการพูดคุยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น นะครับให้พวกเราเนี่ย ลดเวลาอยู่ที่เรียนคุยกันเบาๆไม่คุยกันเสียงดังเลยไม่อะไรครับ คนมาเที่ยวเหมือนกันเขาเห็นต้องคุยกันลั่น เสียงต้อง เสียงดังแล้ว ไม่ใช่ว่าพอเข้าเขตโรงเรียน เงียบนะครับได้ นะครับเงียบเงียบ
ประมาณเท่าไหร่
หน่อย ครับ ครับ บ้านเขาก็อะไรอะไร ครับ จาก3 4 โมง
ประมาณ
ก็เสียงดังได้เลยครับ เงียบครับ นั่งเงียบเงียบ ที่นะครับเข้าใจไหม ไม่รู้จักปล่อยก็ต้องปล่อยออกมานะครับ นะครับวันนี้มัธยมมีอบรม นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ไม่มีหน้าที่ก็ไม่ต้องไปเล่นตรงนั้น
เบาๆเบาๆ
ดีไหมครับ ที่เขาจะอบรมอะไรก็ นะก็อบรมได้จะสบายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเขาก่อนผู้ชายน่ะเดินตามเขาไปทำไมล่ะไอ้ม้าม อ้าว มันเดินยังไง
มาสาย น้องเรียนการศึกษากี่โมง
ให้เป็นแถวด้วยที่ว่างเยอะ เอากระเป๋าไม่ตั้งบนโต๊ะด้วยนะครับ แล้วสองคนเนี้ย ให้ติดแก้วรู้ด้วยทำอะไรบ้างเมื่อวาน จ้าจ้านั่งตรงนี้จ้านั่งหัวมุมนู้นนี่ติดอยู่ นี่ไปด้วย
ม.3ครับม.3มีม.4ไหม
พี่หญิง เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง
ระหว่างที่รอคืออ่านเอกสารที่พี่ได้แจกไปนะครับว่ามันเป็นเอกสารอะไรนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นวิธีในการทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ กับวิธีการทำน้ำยาอเนกประสงค์ซึ่งรายละเอียดเล็กๆเนี่ยเดี๋ยว ในช่วงหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่สองคนจะมาอธิบายกันนะครับว่าการทำน้ำหมักชีวภาพ
เคยด้วยแล้วเหรอ ใครอบรมให้ครับ
ใครมา
ใครมาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะครับ
ให้เราฟังครับ
อ๋อเคยอบรมมาบ้างแล้วใช่ไหม
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีไหมเคยผ่านอบรมมายัง ปีที่แล้วกลุ่มเดียวกันแต่ว่า ที่เขามาจากสงขลาเหมือนกันจำเขาได้ไหม
อ๋อพี่
ที่ปลา
ปลาใช่ไหมครับพี่ปลา จำได้ไหม แล้วเราเอาขยะพวกเศษอาหารมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ต่างๆเนี่ย ของบ้านต่อไปเนี่ยเราก็จะว่าเราเนี่ยมันเหลือใช้จากบ้านเรือนของเราเนี่ย แทนที่ว่าเราจะไปทิ้งดำเนินการตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันกลับมาเพิ่มประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์กับโรงเรียนของเรากับชุมชนของเราครับอันนี้น้องๆที่คิดว่า